โรงเรียนบ้านแก้งทับม้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ สถานที่ตั้งปัจจุบัน หมู่ที่ 10 ตำบลนางาม อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ประวัติโรงเรียน ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2520 ที่หมู่บ้านแจ้งทับม้า หมู่ที่ 10 ตำบลนางาม อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ซึ่งแยกตัวออกมาจากโรงเรียนอุดมคงคาคีรีเขต เนื่องจากระยะทางยากลำบากและไม่ปลอดภัยในการเดินทาง ชาวบ้านจึงขออนุมัติจัดตั้งโรงเรียนขึ้น บนเนื้อที่สาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน โดยมีเนื้อที่ 25 ไร่ อยู่ทางทิศตะวันตกของหมู่บ้าน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านแก้งทับม้า นักเรียนต้องมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา ก้าวล้ำเทคโนโลยี มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เพิ่มพูนทักษะชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อักษรย่อ จ.ม. คำขวัญ คุณธรรม นำวิชาการ ประสานชุมชน สีประจำโรงเรียน ม่วง ขาว อัตลักษณ์ สะอาด ร่มรื่น สวยงาม เอกลักษณ์ สุขภาพดี กีฬาเด่น ข้อมูลอาคารเรียนและอาคารอื่นๆ โรงเรียนมีอาคารสถานที่เพื่อดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษาดังต่อไปนี้ อาคารเรียนจำนวน1หลัง 3 ห้องเรียน อาคารประกอบ โรงอาหาร1หลัง ห้องน้ำ1หลัง หอพระ1หลัง อาคารสหกรณ์1หลัง ห้องสมุด1หลัง ห้องสำนักงานครู1หลัง ห้องพัสดุ1หลัง ห้องคอมพิวเตอร์1หลัง และศาลาอาเซียน1หลัง ข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษา นายชาติมังกรเลนคำมี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นายสุวิทย์คำมา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ นายเอื้ออังกูลอินทิแสน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ นางขวัญใจพิลาบุตร ตำแหน่งพี่เลี้ยงอนุบาล นายประสานลาอ่อน ตำแหน่งนักการภารโรง นางสาววาทินีเถื่อนนาดี ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ ข้อมูลนักเรียนปีการศึกษา 2559 ระดับชั้นอนุบาลจำนวน 6 คน ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 27 คน รวมทั้งสิ้น 33 คน รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบปีที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านแจ้งทับม้า ได้ดำเนินการบริหารงานในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านวิชาการ จัดการเรียนการสอนแบบควบชั้น ใช้สื่อการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV และจัดการศึกษาทางไกลโดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ DLIT สอดแทรกการบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียง จัดการเรียนการสอนโดยใช้กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมการอ่านออกเขียนได้ 100% การเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงไปยังแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ด้านงบประมาณ ได้รับการจัดสรรงบประมาณการจัดการศึกษาตามยอดรายหัวนักเรียน งบปัจจัยพื้นฐานนักเรียน และงบอื่นๆ จากงบประมาณที่ได้รับการจัดสรร ถือว่าไม่เพียงพอต่อความต้องการในการพัฒนาสถานศึกษา แต่ยังดี โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากศิษย์เก่า ชุมชน เพื่อจัดทำผ้าป่าระดมทรัพยากรในการพัฒนาการศึกษาต่อไป ด้านบุคลากร สภาพปัจจุบัน บุคลากรครูผู้สอนไม่ครบชั้น ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ทำให้โรงเรียนต้องจ้างพี่เลี้ยงเพื่อมาดูแลนักเรียนอนุบาล ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงอาคารสถานที่ต่างๆ ได้แก่ ทาสีห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดทำห้องน้ำสำหรับนักเรียนอนุบาลให้สะดวกต่อการดูแลอย่างทั่วถึง ต่อเติมโรงอาหารให้เพียงพอต่อการจัดกิจกรรมต่างๆ สร้างศาลาอาเซียนสำหรับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจและอ่านหนังสือ ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณหน้าโรงเรียน และจัดทำป้ายโรงเรียนใหม่เป็นต้น ผลงานความภาคภูมิใจของโรงเรียน ด้านสถานศึกษา โรงเรียนได้รับการรับรองมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง โรงเรียนเข้าร่วมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา รอบที่ 3 พุทธศักราช 2554 ถึงพุทธศักราช 2558 จากสำนักรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV โรงเรียนเข้าร่วมการจัดการศึกษาทางไกล โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ DLIT โรงเรียนเข้าร่วมโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา นายชาติมังกรเลนคำมี ผู้อำนวยการโรงเรียนได้รับคัดเลือกเป็นบุคลากรทางการศึกษาที่มีศีลธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณดีเด่น เนื่องในวันครูประจำปี 2559 นางสุกัญญาโนนพยอม ได้รับรางวัล100,000ครูดี เนื่องในวันครูประจำปี 2559 นางสาววิรมนแสงกระจาย ผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผลงานนักเรียน ผลการสอบโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านแจ้งทับม้า ปีการศึกษา 2558 คะแนนเฉลี่ยรวม 5 กลุ่มสาระ 49.67 ซึ่งสูงกว่าระดับประเทศ ระดับสังกัด ระดับจังหวัด และระดับเขตพื้นที่ ได้ลำดับที่ 33 จากทั้งหมด 206 โรงเรียน ซึ่งปี 2557 อยู่ลำดับที่ 155 จากทั้งหมด 214 โรงเรียน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 ค่าคะแนนการพัฒนาเมื่อเทียบกับปีการศึกษา 2557 และปี 2558 คะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 13.73 การเข้าร่วมกีฬาศูนย์เครือข่ายการศึกษาโคกนางาม ได้รับรางวัลชนะเลิศกีฬาเปตองชาย การเข้าร่วมกิจกรรมแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 65 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 ได้รับรางวัลจำนวน 7 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดง เด็กหญิงเบียร์หลังโนนโพ ได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 65 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดสุรินทร์ จากกิจกรรมวาดภาพระบายสี นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ป.1 ถึงป.6 ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ถึงแม้ว่า โรงเรียนบ้านแก้งทับม้าเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ที่ขาดแคลนทั้งด้านงบประมาณ และบุคลากรในการจัดการศึกษา ขอเพียงว่าชุมชนไม่ทิ้งเรา เราก็พร้อมอยู่เคียงข้างท่าน พัฒนาลูกหลานท่านสืบไป